นะคะ เรามาดูกันว่า 5 แพ็กเกจนี้มีแพ็กเกจไหนมั่งนะคะ แพ็กเกจที่ 1 ค่ะ แพ็กเกจบอลค่ะ แพ็กเกจที่ 2 แพ็กเกจ Silver แพ็กเกจที่ 3 แพ็กเกจ Gold แพ็กเกจที่ 4 แพ็กเกจแพลตินัมและแพ็กเกจสุดท้ายแพ็กเกจที่ 5 ค่ะ แพ็กเกจ Diamond ค่ะ บริษัท Wisdom Infinity นะคะ จะมีรายได้ทั้งหมดอยู่ 5 ช่องทางนะคะ เรามาดูกันว่า 5 ช่องทางมีช่องทางไหนมั่งนะคะ ให้สมาชิกดูที่หน้าจอนะคะค่ะ ช่องทางที่ 1 ค่ะ ค่าแนะนำนะคะ จะสูงสุดถึง 15% นะคะ แต่ 15% นี้เราต้องมาดูว่าเราจะต้องลงแพ็กเกจไหนถึงจะได้รับรายได้สูงสุดถึง 15% ค่ะ แพ็กเกจแรกนะคะ แพ็กเกจบอลลงทุนอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ เราจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 1 ชั้นนะคะ เริ่มที่ 5% คือชั้นลูกนะคะ 1 ชั้นค่ะ ส่วนแพ็กเกจที่ 2 แพ็กเกจ Silver ลงทุนอยู่ที่ 15,000 บาท เราจะรับค่าแนะนำ2ชั้นนะคะ คือชั้นลูก 5% ชั้นหลาน 1% รวมเป็น 6% ค่ะ และแพ็กเกจที่ 3 แพ็กเกจ Gold ลงทุนอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ เราจะได้ค่าแนะนำทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ คือชั้นลูก 5% ชั้นหลาน 1% และชั้นเหลนอีก 2% รวมเป็น 8% ค่ะ และแพ็กเกจที่ 4 ค่ะ แพ็กเกจแพลตินัมลงทุนอยู่ที่ 150,000 บาท เราจะได้รับค่าแนะนำทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ คือชั้นลูก 5% ชั้นหลาน 1% ชั้นเหลน 2% และชั้นร่ำค่ะ 3% ค่ะ และแพ็กเกจสุดท้ายนะคะ แพ็กเกจ Diamond ลงทุนอยู่ที่ 300,000 บาท เราจะได้ค่าแนะนำทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ คือชั้นแรกชั้นลูก 5% ชั้นหลาน 1% ชั้นเหลน 2% ชั้นล่ำ 3% และชั้นสุดท้ายรวยค่ะ 4% ค่ะ ทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ รับสูงสุดถึง 15% นะคะ แต่แผนการตลาดค่าแนะนำของบริษัท Wisdom จะต่างจากที่อื่นนะคะ เราจะเริ่มจากน้อยไปหามากนะคะ อย่างที่พี่กิตพูด รากฐานมั่นคงข้างบนมั่งคั่งนะคะ ท่านสังเกตนะคะ และดูว่าท่านจะเลือกลงที่แพ็กเกจไหนจะได้รับสูงสุดถึง 15% นะคะ ค่ะ และค่าแนะนำนี้ แพ็กเกจเล็กก็สามารถแนะนำแพ็กเกจใหญ่ได้นะคะ ไม่มีขีดจำกัดนะคะสำหรับค่าแนะนำค่ะ ค่ะช่องทางที่2ค่ะ ช่องทางที่2ค่าบริหารทีม Binary หรือเราเรียกว่าค่าจับคู่นะคะคำนวณจากคะแนนข้างอ่อนนะคะทุกแพ็กเกจเราจะได้รับเท่ากันอยู่ที่ 5% ค่ะ แต่จะมีความต่างกันตรงที่ว่าแพ็กเกจไหนรับรายได้ต่อวันสูงสุดเท่าไหร่นะคะดูเลยนะคะตามหน้าจอค่ะแพ็กเกจแรกค่ะ แพ็กเกจบอลนะคะ เราจะได้รับ ค่าจับคู่สูงสุดวันละไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ ส่วนแพ็กเกจที่2แพ็กเกจ Silver เราจะได้รับค่าจับคู่วันหนึ่งไม่เกินวันละ 2,000 บาทค่ะส่วนแพ็กเกจที่3แพ็กเกจ Gold เราจะได้รับค่าจับคู่หรือบริหารทีมไม่เกินวันละ 3,000 บาทค่ะ และแพ็กเกจที่4แพ็กเกจแพลตินัม เราจะได้รับรายได้ค่าจับคู่สูงสุดไม่เกินวันละ 10,000 บาทค่ะ และแพ็กเกจสุดท้ายค่ะแพ็กเกจ Diamond เราจะรับรายได้ ค่าจับคู่บริหารทีมหรือ Binary ไม่เกินวันละ 25,000 บาทนะคะ แพ็กเกจนี้จะไม่มีการสะสมแพ็กเกจนะคะเราจะต้องซื้อตามแพ็กเกจที่ 1,500 15,000 30,000 150,000 บาท และ 300,000 บาทนะคะท่านเลือกเลยนะคะว่าท่านจะรับรายได้วันละเท่าไหร่นะคะสำหรับค่าบริหารทีม Binary หรือจับคู่นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะช่องทางที่3ค่ะ ช่องทางที่3รายได้ on sale 1% ทุกแพ็กเกจจะได้รับ 1% เท่ากันแต่จะต่างกันตรงที่เราเลือกแพ็กเกจไหนเท่านั้นเองนะคะ ค่ะการลงแพ็กเกจนี้จะรับทั้งหมด210วันทุกแพ็กเกจนะคะเรามาดูกันว่าแพ็กเกจไหนจะได้รับวันละเท่าไหร่ ค่ะแพ็กเกจแรกค่ะ แพ็กเกจบอลนะคะลงทุนอยู่ที่ 1,500 บาทเราจะได้รับ on sale วันละ15 บาท แพ็กเกจที่2แพ็กเกจ Silver ลงทุนอยู่ที่ 15,000 บาทเราจะได้รับ on sale วันละ150 บาทค่ะส่วนแพ็กเกจที่3แพ็กเกจ Gold ลงทุนอยู่ที่ 30,000 บาท เราจะได้รับ on sale วันละ300 บาทค่ะและแพ็กเกจที่4นะคะแพ็กเกจแพลตินัม ลงทุนอยู่ที่ 150,000 บาท เราจะได้รับ on sale วันละ 1,500 บาท และแพ็กเกจสุดท้าย Diamond ลงทุนอยู่ที่ 300,000 บาท เราจะได้รับ on sale วันละ 3,000 บาทค่ะ และรายได้ on sale นี้เราจะได้รับทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแนะนำใคร ไม่ต้องมีซ้าย ไม่ต้องมีขวา ไม่ต้องมีคะแนนนะคะ เราก็รับ on sale ทุกวัน เฉพาะไทยพาณิชย์เราจะได้รับช่วงเช้านะคะ ถ้าต่างธนาคารจะได้รับช่วงบ่าย เว้นเสาร์อาทิตย์ และหยุดนักขัตฤกษ์นะคะสำหรับต่างธนาคารที่ไม่ใช่ไทยพาณิชย์ จะจ่ายรวมกันในวันที่ธนาคารทำการนะคะ และธนาคารที่บริษัท Wisdom Infinity ไม่รับก็คือธนาคารออมสินและธกส.นะคะ เพราะมีตัวเลขมากกว่า 10 หลักค่ะ ก่อนสมัครก็ให้สมาชิกนะคะ ถ้าเน้นก็คือไทยพาณิชย์นะคะ แต่ถ้าไม่มีไทยพาณิชย์ไม่เป็นไรค่ะ ธนาคารอื่นก็ได้นะคะ ยกเว้นออมสินและธกส.นะคะค่ะ ส่วนช่องทางที่ 4 ค่ะ ช่องทางที่ 4 นะคะ Matching Bonus รายเดือน เปรียบเสมือนเงินเดือนนะคะค่ะ Matching Bonus รายเดือน หมายถึง โตข้างเดียวก็ได้รับเงินนะคะ เรามาดูกันว่า แพ็กเกจไหนที่จะได้รับ Matching Bonus รายเดือนนะคะค่ะ ดูตามหน้าจอนะคะ แพ็กเกจแรกนะคะ แพ็กเกจบอล เราจะยังไม่ได้รับ Matching นะคะ แพ็กเกจที่ 2 แพ็กเกจ Silver เราก็จะยังไม่ได้รับ Matching ส่วนแพ็กเกจที่ 3 ค่ะ แพ็กเกจโกนะคะ ลงทุนอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ จะได้รับ Matching 1 ชั้นค่ะ ชั้นลูกตรงนะคะคำนวณจากค่าจับคู่ของลูกทีมลูกตรงเรานะคะ ชั้นลูก 5% นะคะ ค่ะ ส่วนแพ็กเกจต่อไปแพ็กเกจแพลตินัม จะได้รับ Matching 2 ชั้นนะคะ คือชั้นลูก 5% ชั้นหลาน 3% รวมเป็น 8% ค่ะ และแพ็กเกจสุดท้ายแพ็กเกจ Diamond จะได้รับ Matching Bonus ที่ 3 ชั้นนะคะ คือชั้นลูก 5% ชั้นหลาน 3% และชั้นเหลนอีก 2% รวมรับ Matching Bonus รายเดือนทั้งหมดสูงสุดถึง 10% นะคะ ค่ะ รายได้ Matching Bonus รายเดือนนี้ ท่านที่ ได้รับ Matching จะต้องทำคุณสมบัติหรือรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ คือซื้อซ้ำในรหัสเดิมที่ 1,500 บาทนะคะ แต่ 1,500 บาทนี้เราซื้อซ้ำเราก็จะได้รับ on sale ทุกวันวันละ 15 บาทด้วยนะคะ และก็ค่าแนะนำหรือค่าจับคู่เราก็สามารถได้รับเหมือนกันนะคะสำหรับ Matching Bonus และจะคำนวณตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 และใครคำนวณจ่ายในวันที่ 6 ของเดือนถัดไปนะคะสำหรับ Matching Bonus รายเดือนค่ะ ช่องทางที่ 4 ค่ะ ช่องทางต่อไปช่องทางที่ 5 ค่ะ ช่องทางที่ 5 ค่าบริหารศูนย์จำหน่าย หรือเรียกง่ายๆว่าค่าคีย์นั่นเองนะคะ เราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ศูนย์นะคะ เรามาดูกันว่าการที่จะทำคุณสมบัติในการเป็นศูนย์จำหน่ายหรือ ค่าศูนย์คีย์เราจะต้องทำยังไงนะคะค่ะ มาดูกันค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ ศูนย์แรกก็จะเป็นศูนย์ mobile ค่ะ เราโอนเงินนะคะ1สลีปค่ะ 300,000 บาทนะคะ ยอด 300,000 บาท และแจ้ง ว่าเราขอเป็นศูนย์ mobile ค่ะ เราจะได้รับค่าบริหารศูนย์หรือค่าคีย์นั่นเองอยู่ที่ 1% นะคะ และต่อไปศูนย์ที่ 2 ศูนย์ dealer โอนเงิน1สลีปที่ 600,000 บาทนะคะ และแจ้งเป็นศูนย์ dealer เราจะได้รับค่าบริหารศูนย์หรือค่าคีย์ที่ 2% นะคะ และศูนย์สุดท้ายค่ะ ศูนย์ Wisdom ค่ะ โอนเงิน1สลีปที่ 1,200,000 บาท และแจ้งเป็นศูนย์ Wisdom เราจะได้ค่าบริหารศูนย์หรือค่าคีย์อยู่ที่ 3% นะคะ การเป็นศูนย์ไม่จำเป็นจะต้องเป็น diamond นะคะ เป็นตำแหน่งเล็กก็สามารถเป็นศูนย์ได้ แต่ต้องทำคุณสมบัติ ที่เราตั้งไว้นะคะว่าต้องโอนเงิน1สลิปในยอดเท่าไหร่ และแจ้งเป็นศูนย์อะไรนะคะสำหรับค่าบริหารศูนย์ และการเป็นศูนย์เราสามารถแจ้งคะแนนให้กับตัวเอง ลูกทีม สมาชิกที่ไม่ใช่สายงานเรา และสมาชิกที่เป็น Wisdom ทั้งหมดสามารถแจ้งคะแนนให้ได้ทุกรหัสนะคะค่ะสำหรับศูนย์บริการนะคะค่ะ ก็จบทั้งหมดแผนการตลาดของบริษัท Wisdom Infinity ทั้ง 5 ช่องทางนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะขอ